วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือจังหวัดชลบุรี โดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี อธิบดีผู้พิพากษาภาคสอง แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือจุกเสม็ด ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในการนี้ทรงเจิมเรือหลวงช้าง หมายเลขเรือ เจ็ดเก้าสอง ซึ่งกองทัพเรือได้รับการอนุมัติจากกระทรวงกลาโหม ให้จัดสร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบก เพื่อมาประจำการในกองทัพ ทดแทนยุทโธปกรณ์ที่ปลดประจำการลง ซึ่งเป็นไปตามแนวทางการพัฒนากำลังรบตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือ เพื่อรองรับบทบาทและหน้าที่ของกองทัพเรือในด้านการป้องกันประเทศ การรักษาผลประโยชน์ และเส้นทางคมนาคมของชาติทางทะเล โดยการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนในการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ซึ่งเรือลำนี้ได้เดินทางกลับมาถึงราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อว่าเรือหลวงช้าง ชื่อย่อว่ารอลอช้าง และชื่อภาษาอังกฤษว่า เอช ที เอ็ม เอส ช้าง ตามชื่อของหมู่เกาะช้างในจังหวัดตราด มีความยาวตลอดลำ สองร้อยสิบ เมตร ความกว้าง ยี่สิบแปด เมตร กินน้ำลึก เจ็ด เมตร ระวังขับน้ำ สองหมื่นห้าพัน ตัน มีกำลังพลประจำเรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นาย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จขึ้นยังเรือหลวงช้าง ทรงรับการถวายความเคารพจากยามใหญ่ ในการนี้แตรเดี่ยวเป่าถวายความเคารพสามจบ เรือเหลืองปิ่นเกล้ายิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้าง และทรงคล้องพวงมาลัยณบริเวณหัวเรือหลวงช้าง แล้วทรงพระดำเนินไปยังห้องโถงนายทหาร พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเรือหลวงช้างจำลอง ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายลองลูกปืนยิงสลุดหลวงนัดแรกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการกองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อเรือหลวงช้างแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและผู้บังคับการเรือหลวงช้างเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อเรือหลวงช้างแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้ทอดพระเนตรภายในห้องสะพานเดินเรือเรือหลวงช้างซึ่งเป็นห้องควบคุมการเดินเรือเพื่อให้เรือสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยตรงตามเวลาโดยมีนายยามเรือทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการบนสะพานเดินเรือตามแนวทางและคำสั่งการของผู้บังคับการเรือภายในอุปกรณ์สำหรับการนำเรือที่ทันสมัยเช่นเรดาร์เดินเรือจำนวนสองตัวแบบ X-band และ S-band แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ จี พี เอส สำหรับการนำเรือระบบกล้องวงจรปิดที่สามารถใช้ตรวจสอบขณะปฏิบัติพลขณะปฏิบัติการยกพลและขณะปฏิบัติการร่วมระหว่างเรือกับอากาศยานรวมทั้งระบบถือท้ายที่ทันสมัยเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย เรือหลวงช้างลำนี้เป็นเรือหลวงช้างลำที่สามของราชนาวีไทย โดยเป็นเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำใหม่ที่กองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัท China Shipbuilding Trading ต่อขึ้นณอู่ต่อเรือหูตงจงหัวนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งได้รับการปรับปรุงและพัฒนารูปแบบมาจากเรือ แอล พี ดี Type ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ที่ประจำการในกองทัพเรือจีนมีขีดความสามารถในการควบคุมบังคับบัญชาการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกและมีขีดความสามารถในการลำเลียงกำลังรบยกพลขึ้นบกจำนวน หกร้อยห้าสิบ นายมียานรบประเภทต่างๆรวมถึงยุทโธปกรณ์อีกทั้งสามารถปฏิบัติงาน ร่วมกับอากาศยานของกองทัพเรือได้ทุกประเภทใช้ระยะเวลาในการต่อเรือ สี่ ปี โดยได้เข้าประจำการในกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการกองเรือยุทธการมีภารกิจในหลักในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกการขนส่งและลำเลียงอีกทั้งเป็นเรือบัญชาการมีภารกิจรองในการสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือดำน้ำเช่นการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยการอพยพประชาชนการสนับสนุนการป้องกันและต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือมีความพร้อมในการปฏิบัติราชการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายทันทีที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเช่นการฝึกผสม Blue Strike สองพันยี่สิบสาม ระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือในระดับทวิภาคีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและการบริหารจัดการภัยคุกคามความมั่นคงทางทะเล